กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว เป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะกับ Health Secret by ดรอรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจให้เราแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค สิ่งที่คุณหมอแนะนำเราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆค่ะ นอกเหนือจากนี้คุณหมอก็จะมีคำแนะนำเรื่องของนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวที่จะทำให้เรานั้นดูดี smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลค่ะ ย้อนกลับไปสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณหมอมีคำแนะนำเรื่องของการใช้ Pico Laser ในการรักษาดูแลผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอย หรือว่ารอยดำรอยแดงอันสืบเนื่องมาจากสิว รวมถึงกระและฝ้า มาในสัปดาห์นี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะ นั่นคือเรื่องของการใช้คลื่นควอนตัมในการรักษาโรค กระบวนการวิธีรักษาทำอย่างไร แล้วสามารถรักษาโรคอะไรได้บ้าง ไปติดตามด้วยกันในช่วง Health Secret by ดรอรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ Health Secret by ดรอรวรรณก็จะนำมาให้ท่านผู้ชมให้มารู้จักกับเรื่องควอนตัมนะคะ ควอนตัมเป็นคลื่นทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งค้นพบตั้งแต่สมัยไอน์สไตน์แล้วนะคะ เป็นคลื่นพลังงานที่ปล่อยออกมาจากขบวนการในอะตอมของเซลล์เนี่ยค่ะ เป็นควอนตัมนี่ให้พลังงานที่ละเอียดที่สุดนะคะ ซึ่งในทางการแพทย์วิทยาศาสตร์เนี่ยเราสามารถใช้คลื่นควอนตัมในการวินิจฉัยโรคได้นะคะ ตั้งแต่ ใช้คลื่นเนี้ยสแกนไปตามอวัยวะต่างๆ เพื่อดูพลังชีวิตของเราว่าเรามีปัญหาอะไร มันมีความแม่นยำถึง 90% นะคะ สามารถบอกได้ว่า เรามีโลหะหนักตกค้างไหม เรามี สารอะไรแพ้บ้าง และยังบอกได้ว่าเรามี สารพิษอะไรตกค้างไปจนถึงรังสีสะท้อนตกค้าง เช่นนิวเคลียร์ที่ลอดออกมาหรือการได้รับแสงเอ็กซเรย์มากๆนี่ก็สามารถวินิจฉัยได้ ยังสามารถบอกไปถึงว่าร่างกายเราขาดวิตามินตัวไหน ขาดฮอร์โมนตัวไหน แล้วก็ความยืดหยุ่นของเส้นเลือดนะคะ การทำงานของ อวัยวะต่างๆเนี่ยปอดเนี่ยเป็นยังไง ไปจนถึงบอกได้ว่ากระดูกเราเนี่ยมีปัญหา มีพรุนเราขาดแร่ธาตุขาดวิตามินตัวไหน สิ่งเหล่านี้ควอนตัมบอกเรื่องพลังชีวิตของเรา อันนี้ถ้ามีพลังตรงนั้น ลดลงเราก็สามารถไปเจาะเลือดเพื่อดูว่าจริงๆแล้วที่ว่าลดลงมันลดลงระดับไหนนะคะ อันนี้เป็น ความสำคัญของยุคปัจจุบันของควอนตัม นอกจากนี้เรายังเห็นว่ามีการใช้ควอนตัมในการบำบัดโรคนะคะ ซึ่งปัจจุบันที่ใช้มา ชัดเจนที่สุดก็เป็นคลื่นควอนตัมของเยอรมันที่เขาผลิตเป็นคลื่นควอนตัมออกมา เป็นแผ่นนะคะแล้วผู้ป่วยจะนอนบนเตียง พลังปล่อยคลื่นคลื่นนี้เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโดยที่เขาพบแล้วว่าโลกของเราเนี่ยเรามีแกนแม่เหล็กเหนือและใต้ใช่ไหมคะแล้วเราเนี่ยอยู่บนโลกที่ มีคลื่นแม่เหล็กอยู่แล้วแล้วเขาก็มีการวิจัยโดยนำคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องซึ่งดูดเอาคลื่นแม่เหล็กนี้ออกห้องนี้ไม่มีคลื่นแม่เหล็กใดๆเลยปรากฏว่าคนที่อยู่ในห้องนี้ก็จะปวดตรงนู้นปวดตรงนี้ปวดไปทั่วร่างกายเพราะฉะนั้นโลกนี้การที่อยู่ในช่วงคลื่นของคลื่นแม่เหล็กเนี่ยเป็นโลกแห่งความสุขทำให้เราไม่ปวดไม่เมื่อยนะคะอยู่บนโลกของคลื่นควอนตัมนี้ทางเยอรมันจึงได้ผลิตแผ่นเป็นแผ่นเพื่อปล่อยคลื่นพลังงานควอนตัมออกมาสำหรับรักษาโรคโดยเฉพาะคนที่มีอาการปวดนะคะหรือว่า เขาพบว่าคลื่นนี้ช่วยขยายเส้นเลือดแล้วให้ร่างกายปล่อยสารเอนดอร์ฟินออกมาเป็นสารแห่งความสุขค่ะเพราะนั้นเนี่ยแล้วยัง ช่วยการไหลเวียนโลหิตเพราะฉะนั้นถ้าเรา มีเรื่องการบล็อกที่ไหนก็ตามเนี่ยของการไหลเวียนโลหิตตรงนี้ก็มาช่วยได้ไปจนถึงปัจจุบันพัฒนาไปจนถึง pulse quantum คืออันที่หมอพูดอันแรกเป็น continuous wave เราจะไม่รู้สึกเพราะมันออกมาเหมือนเราอยู่บนโลกเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ในคลื่นแม่เหล็กนะคะไม่รู้สึกตัวจนกว่าเราจะเอาแม่เหล็กมาวัดอ่ะทิศเหนือทิศใต้ เตียงนี้ก็เหมือนกันมันจะต้องวัดถึงจะรู้เราลงไปนอนเราไม่ได้รู้สึกอะไรแต่แปลกว่าเขามีโปรแกรมให้เราเลือกถ้าเราเลือกโปรแกรมนอนไม่หลับมาใช้เตียงเนี้ยค่ะมันก็จะปล่อยคลื่นควอนตัมทำให้เราหลับสบาย หรือว่าปัจจุบันก็มาพัฒนาขึ้นไปอีกเรียกว่า pulse quantum คือไม่ได้ปล่อยเป็นคลื่นที่ออกมาตลอดเวลาแล้วเราไม่รู้สึกแต่ปล่อยเป็นช่วงเลยพอปล่อยเป็นช่วงเราก็จะรู้สึกเป็นช่วงๆค่ะจึงเรียกว่า shock wave นะคะซึ่ง shock wave เนี่ยมีใช้มากรายงานมากที่สุดก็ มาก่อนก็คือเรื่องการรักษาให้เลือดไหลเวียนดีที่คนที่มีปัญหาเรื่องนกเขาไม่ขันก็จะพูดถึง shock wave มากไปจนถึงคนที่มีเรื่องปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะเพราะว่า เกร็งเนี่ยอย่างที่หมอเคยพูดเรื่องออฟฟิศซินโดรมเนี่ยก็เอา shock wave เนี่ยค่ะมันมากระตุกกล้ามเนื้อทำให้มีการขยับตัวและคลายอย่างรวดเร็วเนี่ยเลือดก็จะไหลเวียนดีไปจนถึงการใช้ shock wave เนี่ยเพื่อที่จะมารักษาโรคทางกีฬานะคะแล้วก็ เอามา เขาเรียกอะไรคะทำให้กล้ามเนื้อมีการ contract เร็วๆก็ทำให้สลายไขมันได้เขาก็มาใช้ในความงามด้วยคือเอามาทำเป็นเครื่องเนี่ยวางตรงจุดที่เราต้องการสลายไขมันเราต้องการให้กล้ามเนื้อกระชับนะคะก็จะวางตรงพุงตรงต้นแขนต้นขาซึ่งย้วยหรือว่ามีไขมันมาพอกอันนี้คือประโยชน์ของ shock wave นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการถามถึงว่าโรคภูมิแพ้เองเนี่ยควอนตัมมาช่วยอะไรนะคะ โรคภูมิแพ้เองเราใช้ควอนตัมในการ วินิจฉัยค่ะว่าแพ้จากอะไรเช่นมีโลหะหนักตกค้างมี สารอะไรฮะอนุมูลอิสระเยอะหรือว่าเรามี ยาฆ่าแมลงตกค้างเหล่านี้ค่ะถ้าเราได้กำจัดสิ่งเหล่านี้ออกภูมิแพ้ก็จะแข็งแรงขึ้นนอกจากนี้เนี่ยก็ การรักษาภูมิแพ้เนี่ยนอกจากเราใช้ควอนตัมเพื่อวินิจฉัยแล้วเนี่ยเขาจะมีคลื่นควอนตัมอีกแบบหนึ่งค่ะซึ่งสามารถกดซึ่งจะกระตุ้นให้พลังควอนตัมเนี่ยเข้ามาในร่างกายเป็นเหมือน ศาสตร์การแพทย์เรื่อง Energy Medicine นะคะเพราะเราพบว่าการบำบัดเนี่ยองค์รวมนี้จะต้องมีตั้งแต่ทางกายภาพทางระดับเซลล์และทางพลังชีวิตไปจนถึงระดับจิตวิญญาณตรงนี้ก็จะมาช่วยทางระดับพลังชีวิตนะคะ ซึ่งศาสตร์เหล่านี้ผสมผสานและเหมาะกับแต่ละปัญหาไม่เหมือนกันแล้วแต่แต่ละท่านนะคะเพราะฉะนั้นศาสตร์การแพทย์องค์รวมเนี่ยมีคำตอบสำหรับท่านที่บล็อกจากการรักษาแนวเดิมๆก็ลองปรึกษาดูเรื่องการใช้ศาสตร์การแพทย์องค์รวมรวมทั้งการใช้คลื่นควอนตัมในการรักษาและบำบัดด้วยค่ะ มีปัญหาก็เชิญสอบถามได้นะคะอาจจะลึกซึ้งหน่อยแต่ถ้ามีเวลาก็มาคุยก็จะได้ความรู้ที่เข้าใจได้ละเอียดกว่านี้ค่ะค่ะดร.อรวรรณ The Miracle of Holistic Healing อัศจรรย์แห่งศาสตร์การแพทย์องค์รวมค่ะสวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า Health Secret by ดร.อรวรรณยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพอะไรที่น่าสนใจนำเสนออีกบ้าง ต้องห้ามพลาดค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ